ทีมันทีนี้
ดับเบิลทีม
ทีดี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 
โดน
ลุกขึ้นก่อน
โดนอยู่คนเดียว
เออ
ลุกก่อนลุกก่อน
เฮ้ยจับเวียนจับเวียน
ไอ้ double pec double pec
ทีดี เฮ้ยมานี่เอามุกมุก
กูว่า เฮ้ยพี่มันต้อง double pec งี้ double pec double suplex มามาเร come on ทรี ดี
โอ้ยทีนี่เต็มหน้า
เด็กมาเด็กมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปเร็วเดียว
เฮ้ยเร็วเร็ว ดีคิวดีคิวครับใช้อุปกรณ์ ดี คิว ครับ ดี คิว
พอกันหรือยัง
เออ
จะพอกันหรือยัง
ไอ้ยังไม่ใช่ดีเลย
เออ
เฮ้ยมันต้องดี
ไม่ดี
พอแล้ว
เฮ้ยเพชรดีกีเพชรดีกี
คอหักไอ้สัส
ไอ้กบอย่าบังดิ
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเรามาเก็บกาแฟแล้วมันก็ไป
เฮ้ย
แท็กไทยวะ
ไปขึ้นมากัน
ทำไมห้าลุมหนึ่งวะไอ้เหี้ย
ขึ้นมาครับ
มันจะบ้าเปล่า
มาแล้วครับ เกิดทำอะไรขึ้น
นี่นี่ลงแล้วมันจะลงแล้ว
เขาเล่น เขาเล่นแบบหกแมนแบบ ลุกขึ้นลุกขึ้น
แบทเทิลเลยก่อนเนี่ย
ไปนะ
ไปแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวล็อกมาเดี๋ยวล็อกมา
เรามา พลิกให้พลิกให้
เดี๋ยวล็อกเดี๋ยวล็อก เฮ้ยเฮ้ย
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ย จะไหวอ่ะ ล็อกมาล็อกมา
อะไรนะ Rolling Splash
Rolling Rolling Thunder Rolling Thunder
มันจะทำอะไรเดี๋ยวกูดูก่อน
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ก่อน
อะไรวัวไอ้แป๊กอะไรวัว
ไปหนักบอกแล้วไปหนัก
อยู่ที่ตา
โคตรอะไรไอ้แป้ง
เข้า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 
แป้ง แป้ง
เข้าเชือกกลาง
ไปฟรีเอา
เฮ้ยข้าไม้ตายไล่วัวดิ
ทีนี้ทีนี้ สิบครั้งสิบครั้งสิบครั้ง
ดีทีครับดีที
หนึ่ง วัน two three four five
โดนล้วงครับโดนล้วง
เอาเอามาเอามาเอามาแล้วเอาเอาลากไอ้ป๊อปมาดันป๊อปมา
ใส่หนัก
คนลายคนลาย
หนักลงตัวหนักลงตัว
ไอ้หนูไอ้หนูจะได้ไหมหนูจะได้ไหมทำได้อะ
ไม่เมาแล้วไม่ได้เนี่ย
Rolling Thunder Rolling Thunder พี่กระโปอ่ะพี่พี่กระโปพี่กระโป
เล่นแต่
เฮ้ย พี่กระโป
เล่นแต่
มันทำไงวะ
ฟิกเกอร์โฟเล็กล็อก
อย่าเพิ่งยอมไม่ยอม
ยังครับ เฮ้ยยอมคือจับเชือก
ไอ้เทคเกอร์มาสิบนาทีครับ
รถเบรกรถเบรกรถเบรก
อันเดอร์เทเกอร์สิบนาทีครับ
เฮ้ยน้องจะจับเชือก
ไม่จับครับ
เฮ้ยมันต้อง stun ก่อน
ลากไว้ลากไว้ลากไว้
stun
ตายได้ดู
มันต้องโดน stun ก่อนพี่
เออ
Stone Cold stun ก่อนล้วงไข่ล้วงไข่
ช่วยกันจับเลย
ต้องแก้แก้แก้ท่าหน่อยแก้ท่าหน่อย
แรงเกินแรงเกินท่านนี้ไม่เอา
แก้ท่าหน่อย
นี่
ลุกขึ้นมา
ไม่ขึ้น
เอาไป โอ้ยทีบกลับ
นี่นี่นี่
เฮ้ยให้มันชนะไปดิ
ต้นโคน
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่อาร์ตเซนเซอร์หน่อยเซนเซอร์หน่อยพี่อาร์ตโอ้โหเจ้าไม่
ต้นโคนครับ
ไม่เบาเลย
เดี๋ยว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 
เจ็บจริงเจ็บจริง
เช็คลมหายใจก่อน
จับเชือกจับเชือก
เชือกแต่เชือกจับเชือกเซนเซอร์เลยเชือก
จับเชือกจับเชือก
โมโหครับโมโหครับ
แพ้แพ้แพ้
เออจับเชือกแล้วจับเชือก
เปล่าครับไอ้เหี้ยโคตรฮาเลย
เอาให้จบจริงจบจริงจบจริง
จับเชือกแล้ว
เอาเอาเอาเรียกคนดูก่อนเรียกคนดูก่อน
ไม่ไม่มันต้องรอมันลุกก่อน
เรียกเรียกคนดูเรียกคนดูหน่อยเรียกคนดู
เฮ้ยเรียกคนดูเรียกคนดูรอบ
เฮ้ย เฮ้ยนอนกำเชือกเลยนอนกำเชือกเลย
ไอ้พี่มันต้อง
ขึ้นไปเรียกคนดู
ต้องข้ามป่าห้องป่าห้อง
ขึ้นไปเรียกคนดู
เฮ้ยปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ไอ้ตื่นอ่ะ
ฉีกเสื้อนี่ฉีกเสื้อ
ไอ้มันตื่นนะ
ป่าห้องป่าห้องมันตื่นหรอ
ตื่นมาดึงกางเกงครับ
นี่ อ่าอ่าเรียกด้วยเรียกพวก ไม่ยอมไม่ยอมไอ้พี่ขึ้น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 
มาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดดขึ้น
ตายนะ นี่นี่ตอนนี้
เอาเอาเสียงเอาเสียงเอาเสียง
ไอ้ยา
เอาเสียงเอา
Again
เอาเสียง
Again
มันท่าอะไรวะ
ของอ่ะถ้าทางไม่ค่อยได้แต่ยักทางพอได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาอีกแล้ว
ทำอะไร ดีทีดีดีที
เฮ้ยชอบไอ้นั่นอ่ะไอ้ชาวไมเคิลอ่ะอาเด็กคิดอ่ะ
เฮ้ยเอางี้ดีกว่า
สตาร์ทเครื่องก่อนสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ก่อนสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ก่อนอยู่ที่มึง
บุกกะทีบุกกะที
มุ้ย
หมอผีหมอผี
นอนนอนไปกินนอนไปนอนไป
ตีก่อนตีก่อนดิ
เอาไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ตีก่อนเดี๋ยวมาตีก่อน ตีก่อนแล้วค่อยล้ม
ก้มก้มดิ โดนหนัก
ปัดตัวปัดตัวก่อนปัด
บุกทีบุกทีบุกที
บ้าเลย